Thank you. <laughs> หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็จะให้เขาเอาเขาเรียกอะไรอะฝานะคะ ฝาที่รองนั่งชักโครกนะคะ <laughs>
เจ็ด
เอาไปแช่นะคะ กับบลีชนะคะ ก็ให้เฮียเขาไปซื้อเนาะเมื่อกี้นะ เพราะว่าเรามีแต่เป็นบลีชที่แบบว่าเป็นน้ำยาล้างชักโครกนะคะ แต่ว่าสวยให้เขาไปซื้อแบบนี้มานะคะมันค่อนข้างที่จะเหลวหน่อยนะ เนี่ยนะคะอะไรบลีชนะคะนี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเหลวนะคะ แต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยเรานะคะ เพื่อนๆจ๋าให้ท่านใช้ผงซักฟอกกับไฮเตอร์นะคะ แช่ฝาชักโครกของท่านนะคะ นี่นะชักโครก ก็จะ2 เดือนแล้วเนาะสวยก็เลยคิดว่าสมควรที่จะล้างนะคะ ให้เขาแงะๆออกมาก่อน Good man. <laughs> เวลาสวยเข้าห้องน้ำนะคะ สวยอะล้างห้องน้ำทุกครั้งนะ ไม่เหมือนคุณทองดีนะ ไม่ชอบล้าง โอเค Now can you show everyone how you do? Yeah, good. จะใส่ปิดอ่างอาบน้ำนะคะ กดเปิดน้ำใส่ ไหนดูซิสกปรกไหม What about that side?
The underside here.
Okay.
นิดหน่อย
โอเคเอาลงแบบนี้เลยนะคะ เออ <laughs> อ่ะเร็วๆอ่ะทำเออ <laughs> เทลงไป เทลงไป ใส่เยอะไหม
มากมาก
ใส่มากๆ ก็ประมาณ1แก้วอะเนาะเออนั่นน่ะ นั่นน่ะ ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ แบบนี้เฮียบอกว่าเดี๋ยวจะใส่น้ำให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าไหนๆแล้วก็จะล้างอ่างไปด้วยเลยนะคะ จะล้างอ่างอาบน้ำด้วย เฮียจะใส่ให้เต็มเลย ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ไอเดียดีนะเราอ่ะ ได้สองเด้งเลย เก่งจัง Everything in here. ปกตินะคะที่ล้างห้องน้ำนะสวยก็จะใส่น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ผสมน้ำนะ เอาเนี่ยแช่ลงไปนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวสวยจะเทออก สวยจะมาลองใช้เป็ดตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนาะสวยชอบใช้เป็ดมากที่สุดนะคะ อยู่ที่นี่เนาะก็จะมีเป็ดตัวนี้นะคะ เป็น Deep Action Gel นะคะ อยากรู้ว่าเขาจะดีเหมือนเมืองไทยเราไหมโอ้สีฟ้า จริงๆอ่ะสวยล้างห้องน้ำทุกวันนะคะ หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วสวยก็จะทำความสะอาดเลยเนาะอย่างตัวนี้นะสวยก็ฉีดหลังจากนั้นนะคะเอาผ้ากระดาษแบบนี้นะคะ กระดาษที่ใช้สำหรับห้องน้ำนะคะ อ่างมาเต็มเลย
Bubble bath.
แช่ไว้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณด้านนอกเนี่ยนะคะ รอบโถนะคะ อย่างนี้นะคะ เช็ดด้วยนะคะ เช็ดไปค่ะ You see that? You see that? That yellow, okay? You see that in that hole? That's why I tell you clean, okay? ทำประจำนะจ๊ะ จะล้างตรงนี้กันเนาะ ข้างในนะคะล้างไปเลย ทำประจำห้องน้ำของท่านจะสะอาดนะจ๊ะ โอ้ยเป็ดยังดีงาม เป็ดมาอยู่เมืองนอกก็ดีงามนะจ๊ะ ขาวสะอาด ทำประจำนะจ๊ะ แล้วทุกอย่างจะดูน่าใช้จ้า 3 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ You want that dear? Nice and clean.
Beautiful.
สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าว่าตรงนี้สกปรกนะคะ แถวแถวนี้นะคะ ท่านก็ต้องใช้แปรงหรือว่าฟองน้ำขัดๆหน่อยนะคะ แถวแถวนี้นะคะ แต่ว่าเผอิญว่าของเราไม่ค่อยดำมากเท่าไหร่เนาะนะคะ ท่านจะต้องเอาแปรงขัดๆหน่อยนะจ๊ะ เราจะได้ขาวแบบนี้นะจ๊ะ ใส่กลับลงไปคืนจ้า
Beautiful. Woo-ha! Yeah, baby.
การทำความสะอาดฝาชักโครกก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ ชักโครกของท่านจะได้ดูน่าใช้มากขึ้นนะจ๊ะ อย่างน้อยๆนะคะทำประมาณสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ ลองใช้บลีชหรือว่า ผงซักฟอกผสมกับไฮเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย